ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ผมมาพบกับรายการ Dedicated Gamer นะครับผม โอเค เราจะมาเล่น Cookie Run กันนะฮะวันนี้ฮะ นี่ Cookie Run นะฮะผม โอเคไปไว้โหมด เอ่อ นี่ตรงนี้ก็ได้ไอ้แซนะ โอเคกดไป Cookie Run นะฮะ เอ่อมาเล่นกับพี่นะฮะ เอ่อเนื่องจากกู cast เศรษฐีไปแล้วนะผม ก็ดับนะฮะ มันอัดไม่ถึงฮะ ผมไม่รู้ขี้เกียจปรับนะผม ปรับก็ไม่ค่อยเป็นแล้วก็ขี้เกียจปรับด้วยนะ ก็เมื่อกี้พี่กูเล่นยาวเกินไปฮะ มันเลยทำให้คลิปคลิปของเราหายไปนะ โอ้โหไอ้เสร็จนะฮะ ดูกูดิ มึงลองไปนี่ดิ นี่ดิ
กูหูแล้ว เอ้ยหู
เดี๋ยวกูจะเก็บตังค์นะ ไอ้สัตว์กว่าจะโหลดได้ เฮียไม่คลิปนาน ส่งไลน์หาพ่องดิ
ขี้กาก
ในคลิปมันอาจจะแหลกอยู่นะฮะ แต่นอกคลิปไม่แหลกเลย นะโอเค
ดีดี
จะเล่นด่านอะไร บอกมาบอกมา เก็บเงินก่อน ผมก็จะเก็บนะฮะ ความสามารถไม่มีทุกตัวใช่ไหม ด่านนี้ โอ้ ขออภัยในเสียงดัง อีสานลดเสียงหน่อย โอเค ผมก็ไม่ได้โหดมากนะฮะ โอเค ก็ได้เพชรอีกแล้วนะฮะ
เดี๋ยวเท่าไหร่ครับ
เอ่อผม หัวใจผมก็มีห้าพันนะ เอ่อจะเล่นด่านนี้ ไม่ดีกว่าครับผมไปเล่นโลกกัน เอ้ย เล่นด่านนี้แหละไอ้สัส ตัวคุณกากมากบอกเลยคุณไป เดี๋ยวผมเปลี่ยน เยลลี่ให้เป็นเงินด่านนี้
ไม่มีความสามารถ
โอ้โห เออว่ะไม่มีความสามารถ วิ่งผลัดเก็บเงินก็ผมก็จะใช้ตัวนี้แล้วกัน ถ้าวิ่งผลัดนะฮะ นี่ฮะ เป็นตัวที่ใช้ได้เลย มันจะบวกโบนัสหลังจบเกม โอเค ไม่มีเหี้ยอะไรสักอย่าง โอ้โห แปดพันแล้วว่ะ โหดว่ะ โหดว่ะ ผมก็จะเล่นตาเดียวฮะ เล่นด่านนี้แหละ โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย โอเค มีสมบัติกากๆอยู่ นะฮะ ก็เพิ่งเพิ่งมาเล่นนะฮะ หลังจากที่ห่างหายนานมากบอกเลย ที่จริงด่านเก็บเงินผมไม่ใช่ด่านนี้หรอกนะ โอเค เริ่มแหลกแล้ว ไอแซดโอเคนะก็ขอจบคลิปไปไปเพียงเท่านี้ บ๊ายบายฮะ จบดิ